ว่าจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างนานมากเลยนะพี่เนี่ยจำไม่ได้เลยว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรแต่ว่าวันนี้เรารับรู้เรารับทราบและเรายอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วในการที่มันมีต้องจดทะเบียนแล้วก็ในการทำเพราะฉะนั้นพี่ก็ได้บอกกับทางผู้ช่วยหรือทีมงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้ามีเหตุใดที่พี่จะสามารถรับผิดชอบแก้ไขแล้วก็สามารถ รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าเราไม่รู้จริงๆเราจำไม่ได้จริงๆเพราะมันค่อนข้างนานแล้วพี่ก็ได้บอกทีมงานว่าขอรายละเอียดให้พี่หน่อยว่าพี่ต้องทำอย่างไรครับ
อืมเพราะหลายคนมองว่านอกจากเรื่องมือที่สามที่หลายคนเม้นแล้ว การไม่มีลูกมันเลยทำให้ต้องมาถึงวันนี้
ค่ะ อืม <coughs> คือจริงๆการมีลูกเนี่ยมันเป็นการมันเป็นเป้าหมายของครอบครัวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีเป้าหมายร่วมกันว่าเราอยากจะมีน้องนะครับเราอยากจะมีลูกเพื่อเป็นเป็นการสร้างครอบครัวแต่การที่มีไม่ได้พี่ก็ต้องบอกว่าเราเข้าใจกันทั้งคู่เข้าใจถึงการมีและไม่มีพี่ต้องบอกคำนี้ถ้าบางคนจะมองว่ามันเป็นความต้องการของใครคนหนึ่งหรือเปล่าพี่มองว่าเราเราเรามีความสุขในเป้าหมายนั้นร่วมกันมาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การมี ประเด็นต่างๆอันนี้พี่ก็ตอบว่าพี่ตอบได้ในฐานะที่พี่รู้เท่านั้นครับ
อืม